มื้อนี้สิเฮ็ดน้ำเสาวรสค่ะ หรือว่าหมากกระทกลกนั่นเอง พี่น้องป้องปาย ได้หมากกระทกลกมาแล้วปลูกเองเด้อค่ะหมากกระทกลกไร้สารค่ะ ปาดเครื่องหน่วยค่ะ แล้วก็ซ้อนขวดเอาในมันได้ประมาณ1ถ้วยค่ะ มื้อนี้สิเฮ็ดปริมาณประมาณ1ถ้วย เบิ่งเปลือกมันกองอะยะเลย <laughs> นี่เนาะนี่คือ ขั้นตอนต่อไปก็คือ เอาสับปะรด1ถ้วยนี้1ถ้วยนะไปลงต้มในน้ำค่ะ น้ำกะกะเอาปริมาณบ่หลายบ่ทันได้หลายต้มซะก่อน ต้มจนมันเดือดไปละเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปสิพามาเบิ่งเด้อ มันจะเดือด แล้วก็จะเหลืองอุยหุยแล้วขั้นตอนต่อไปจะพาทำเด้อว่าสิเฮ็ดจังไดค่ะก็ต้มน้ำต้มในบักเสาวรสแล้วเรียบร้อยเนาะก็เอาไปกรองเอาในมันออกค่ะ เอาไปกรองเอาในมันออกแล้วบาดที่นี่ก็เพิ่มน้ำอีก ถ้าอยากได้น้ำหลายซ้ำใดเราก็เพิ่มลงไปอัตราส่วนบ่แน่นอนค่ะ ใครชอบเปรี้ยวมากก็ใส่น้ำ ไม่เยอะถ้าใครที่ไม่ชอบรสเปรี้ยวมากก็ใส่น้ำเยอะๆแล้วก็น้ำตาลทรายก็เพิ่มลงไปน้ำตาลทรายแดงเด้อน้ำตาลทรายแดงค่ะน้ำตาลทรายแดงเพิ่มลงไป เดี๋ยวรอ อันนี้ใส่ไปครึ่งกิโลค่ะน้ำตาลทรายแดงครึ่งกิโลเดี๋ยวรอให้มันเดือดแล้วก็ตักฟองออก แล้วก็ชิมรสปรุงรส ใครชอบเปรี้ยวมาก ใครชอบหวาน ตามใจเลยค่ะบ่มีสูตรตายตัวเด้อไม่มีสูตรตายตัว แต่สูตรของครูสมมันแซ่บค่ะ เพราะว่าครูสมเฮ็ดมาหลายรอบแล้วหมักเสาวรสเป็นของเจ้าของปลูกเองปลอดสารที่สำคัญแล้วก็ใส่ตู้เย็นไว้เดี๋ยวเบิ่งขั้นตอนต่อไปเด้อค่ะ พี่น้องป้องไป เสาวรสหมากน้ำเสาวรส ใส่ตู้เย็นไว้แล้วค่ะ เอาไว้ถ้าดื่มย่ำเอาไว้ถ้าดื่มเวลากระหายเนาะ นี่ได้ประมาณ35ขวดค่ะวันนี้ โอเคเด้อค่ะ